สวัสดีครับผมสหรัฐครับวันนี้ผมจะพามาชม กระบองเพชรพันธุ์โลบิเวียของสวน Cactus Nine Saharath ที่ เราทำไว้นะครับเพิ่งเริ่มทำแล้วก็จะทำเตรียมไว้จำหน่ายนะครับผมกำลังทำจำนวนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับว่า มีพันธุ์อะไรบ้างดอกสีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับไปดูครับผม นี่ก็คือแม่พันธุ์ โลบิเวียที่ผมมีอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น พันธุ์01นะครับ01นะครับ อันนี้ขายไม่แพงหรอกครับ เพราะเป็นพันธุ์แบบสีโทนเดียวถ้าจะเริ่มแพงมันจะเป็นพวก two tone 2สีอย่างเงี้ยครับ อันนี้ เดี๋ยวนะ เราก็จะมี หาแท็กไม่เจอแต่อันเนี้ย BL L28 นะครับ L28 แล้วก็อันนี้นะครับ สวยไหม ไม่รู้เป็นการแท็กชื่ออะไรนะครับ <laughs> อันนี้ไป อันนี้เป็น T17 นะครับผม บางสายพันธุ์ผมก็ไม่มีแท็กชื่อนะเพราะว่าผมได้มาทีแรกอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจทำหรอกแต่เราเลี้ยงไปเลี้ยงมามันสวยดีนะครับผมก็เลย เริ่มทำจำนวนนะครับจะได้ทำขาย อันนี้เป็นชินส้มนะครับ มีหลายแถบมีหลายสีครับ นะครับโลบิเวียนะครับสวยๆครับผมดูดอกมัน ดูครับแต่ละสายพันธุ์ ด้านนี้คือแม่พันธุ์ที่ผมทำไว้นะครับด้านนี้คือ ที่ผมทำจำนวนแล้วนะครับ กำลังทำจำนวนเตรียมออกจำหน่ายอันนี้เป็นพวก ขนนกขาวของผมเนี่ยจะเป็นดอกชมพูนี่เห็นไหม ดอกชมพูนะครับ พวกนี้ก็เป็นโลบิเวียทั้งหลายนะครับที่ ทำจำนวนเตรียมจะจำหน่ายนะครับ มีทั้งไม้กราฟต้องบอกว่ามีทั้งไม้กราฟ แล้วก็ เขาเรียกว่าไอ้นี่ครับไม้ชำหน่อ เริ่มจากผมเริ่มลงไอ้ทำโลบิเวียจากเล่นๆนะครับมันสวยดีเลยลองหามา นี่ครับตัวนี้บลายครับบลายเห็นไหมบลาย นะครับทำจำนวนอยู่ครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ บนเพจ Cactus Nine Saharath ก็ได้ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นพิเศษมากเลย ผมถามในกลุ่มมาแล้วว่าเขาเคยเจออย่างนี้ไหม คือต้นเนี้ยเป็น two-tone เป็นสองสีนะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมเลยตั้งมัน two-tone นะครับ เนี่ยอันนี้สีหนึ่งออกโอรสนะ อันนี้ออกชมพูนะครับ ต้นนี้ก็จะ เขาบอกไม่เคยเจอเหมือนกันผมก็เพิ่งจะเคยเจอเหมือนกันผมนึกว่าไม่ปกตินะแต่จริงไม่ปกติ แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของผมคือนู่นครับ พวกนู้นครับ ยิมโนด่าง นะครับ จุดเริ่มต้นของคือเล่นยิมโนด่าง นะครับ ตอนนี้ยิมโนด่างอยู่โรงเรือนอีกหลังหนึ่งนะครับทำเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับพวกโลบิเวียไม้กราฟหรือไม้ชำหน่อนะครับ สามารถสอบถามมาได้ที่แฟนเพจผมเลยนะครับ แฟนเพจชื่อว่า Cactus Nine Saharath นะครับ หรือว่าท่านใดที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยสามารถมารับเองก็ได้ ส่วนของผมเนี่ยอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดแวะเวียนมาผ่านมาทางนี้มาเที่ยวทางนี้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ หาง่ายๆก็คือเข้าไปใน Google Map นะครับ แล้วก็ search ว่า Cactus Nine Saharath นะครับ เป็นภาษา อังกฤษนะครับ Cactus แล้วก็ NINE นะครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็สหรัฐนะครับ ลองดูนะครับ อยู่อำเภอโพธารามครับ แล้วยังไงถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม วันนี้ผมนายสหรัฐขอ ลาไปทำต้นไม้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ